เขาบอกว่าไม่ใส่แว่นก็ต้องเอาคนใส่แว่นเนี่ยเก็บ
ไม่ใส่แว่น
<laughs>
เดี๋ยวขอดู
เก็บคนใส่แว่นไป
ว้าวบีมเก็บคนใส่แว่นไว้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาถึงตอบไม่ถูก
หนึ่ง
หันมา
สองสาม
<laughs> ไม่ถูกทั้งคู่ครับผม
ทำไมอ่ะดูดิ
เนี่ยน้องบีมจะตอบอันเนี้ยแต่ป๊าบอกว่าไม่มีหนวดก็เลยพับลงไป
อ้าวก็ไม่มีนวดอ่ะก็เนี่ยไม่มีนวดอ่ะบีมก็ต้องพับคนมีนวดลงดิแม่ป๋าบอกไม่มีนวดอ่ะโวยวาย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 
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Guess Who I Am กันนะครับนี่เราซื้อมาในราคา100 บาท แต่เขายังไม่ได้ประกอบให้เรานะเดี๋ยวเราขอประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกัน เดี๋ยวสาธิตวิธีการเล่นสั้นๆให้ดูนะแม่บีเลือกมา1คน สมมติแม่บีเลือกมาปั๊บบีมก็จะถามบีมถาม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายหรือผู้หญิง
บีก็ต้องดูตัวบีใช่ไหมว่าบีเลือกอะไรมา
ใช่บีก็ตอบดิผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงบีมคราวนี้บีมก็ต้องพับผู้ชายลงใช่ไหม
ใช่
นี่เพื่อที่จะให้เหลือคนเนี่ย
วันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย เพื่อให้เหลือคนที่แม่บีเลือกมาเข้าใจไหมตาสีฟ้าหรือสีน้ำตาสีฟ้าใช่ไหมผมสีอะไรใช่ไหมอะไรประมาณนี้มาเดี๋ยวมาลองเริ่มเล่นกันเดี๋ยวจะได้เห็นภาพบีมเลือกใครมาเสียบ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ ใครชนะได้ถามก่อน
แม่ ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
<laughs>
กล้องป๋าจะถ่ายแต่ฝ่ายบีมนะไม่งั้นเดี๋ยวคนดูรู้
สีผมอะไร
สีผมอะไรโหบีมถามง่ายจังอะ
น้ำตาล
น้ำตาลทำไมบีมไม่ถามผู้ชายผู้หญิงจะได้เหลือตัวเลือกน้อยๆสีผมน้ำตาลนี่บีมก็จะเอาคนที่สีผมที่ไม่ใช่สีน้ำตาลนะลง จะเหลือแต่คนเนี่ยสีผมสีน้ำตาลแต่ก็ยังแยกไม่ได้นะผู้ชายผู้หญิง แม่ถาม
ตาสีอะไร
ตาสีอะไรครับ
สีน้ำตาล
ตาสีน้ำตาล
ใช่ตาสีน้ำตาล <laughs> บีมคิดว่าใครจะชนะ
น้องบีมอยู่แล้ว
เหรอ แม่ไม่เคยเล่นนะแม่ยังงงๆอยู่ตาบีม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
<laughs> เสร็จเรา ผู้หญิงเอาผู้ชายลงเอาผู้ชายลง เอาผู้ชายลงเอาผู้ชายลง
ผมสีอะไร
สีน้ำตาล
ผมสีอะไร
ผมสีน้ำตาล
สี น้ำตาล <laughs> แม่เหลือกี่ช้อยนะ รู้ยังไม่รู้คำตอบแม่เหลือสองเอาบีมถามเลยบีมถาม
ตาสีอะไร
ตาสีอะไรตาสีอะไร
สีน้ำตาล
ตาสีน้ำตาลบีม เอาตาสีฟ้าออก สีดำมาออก เหลือกี่คนเนี่ย อุ้ยเหลือสองคนเหมือนกัน
ใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่น
ใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่น
โอ้โหอันนี้ไม่ถูกละ
ใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นบอกใส่แว่น
ใส่แว่น
ใส่หมวกไหม
ใส่หมวกไหม
ไม่ใส่
โอเคดูซิว่าเราจะถ่ายถูกไหม
อามี่
อามี่ใช่ไหม อามี่ใช่เปล่าให้กล้องดูอ่ะจริงอ่ะ
ไม่ใช่
ให้กล้องดูอ้าว
แล้วแม่บอกว่าไม่
ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
แม่บอกว่าไม่ใส่แล้วก็
อะไรไม่ใส่
เอ้า
แม่บอกไม่ใช่
แม่บอก
อ้าว มันไม่ใช่อามี่อ่ะ
อะไรดู
เอาน้องบีมกดผิดอ่ะ
ตรง ดา
ไหน
อะไร
ดึงมาดู
ถูก
ใช่ถูกของแม่ถูกอ่ะนี่แม่ไทยถูก
แต่ว่าบีมันเอาลงผิดคน
บีมมาลงผิดใช่เปล่า
น้องฟังผิด
อ่ะโอเคอ่ะแม่เอาไปหนึ่งแต้ม
เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เรายังดูศูนย์แต้มเรายังศูนย์แต้มเอาใหม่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 อ่ะเลือกใหม่เลือกใหม่เลือกใหม่โอเคโอเคออกกฎแล้วห้ามถามผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ
เลื่อนสกอร์
โอเค
ตัดไปช้อยหนึ่งก่อน อ่ะบีมเลือกแล้วครับบีมเลือกคนนี้มาอ่ะบีมก่อน
สีผมอะไร
สีผมอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลือง
เหลือง
เก็บสีเหลืองไว้ คนที่ผมไม่ใช่สีเหลืองเอาลงให้หมด
สีบรอนซ์
โอ้ยบีมถามเก่งเหลือน้อยเลย อ่ะ
ใส่แว่นตาไหม
ใส่แว่นตาป่ะคนเนี้ย
ไม่ใส่
ไม่ใส่แว่นตา
ไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ไม่ใส่
ใส่หมวกไหม
ใส่หมวกไหมครับ
ใส่หมวก
ใส่หมวกอ้าวเอาคนที่ไม่ใส่ลงมา เหลือสามคนแล้ว
ผมสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ดวงตาสีอะไร
ดวงตาสีอะไร
สีเหลือง
ดวงตาสีเหลืองบีม ฮะสีเหลืองเหรอ
สีเหลืองเหรอ
เขียวเขียว
อ๋อ
อ้าว ต้องลงเหลืองหรือเขียว
เขียวดูผิด
เหลือคนเดียวอ้าวอ้าว
น้องมิมได้แล้ว
อ้าวบี
ตาสีอะไร
ถามซับกันเลย สีอะไรครับ
สีม่วงม่วง
สีม่วงม่วงอ่ะ
ออกดำดำหน่อย
ม่วงดำดำ
เอา
ใช่ม่วงม่วงดำดำอ่ะ
ทำไมไม่มี
เอาแล้วเอาแล
ใส่หมวก้ด้วย
ว
เอาลงผิดแน่เลยไม่มี
มา บีมตอบเลยของแม่ชื่ออะไร
เจนนี่
ถูกต้อง
เจนนี่ไหนดูหน่อย ตอนนี้บีมได้คะแนนอ่ะของบีมชื่ออะไรถ่าย
เนี่ยคนเนี้ย
ผิดครับของบีมชื่อปีเตอร์ แงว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 แสดงว่าแม่พับผิดมาเดี๋ยวป๊ามาอยู่ฝั่งแม่บีมั่ง
วันนี้แม่ถาม
บีมไม่มีคนช่วยแล้วนะ แม่เลือกคนนี้
สีผมอะไร
เอาสีผมอะไร
สีน้ำตาล
น้ำตาล
ตาสีอะไร
ตาสีอะไรครับ
ฟ้า
ตาสีฟ้า
ฟ้าอารามเลย
เก็บตาสีฟ้าไว้
มีต่างหูไหม
มีตั้งหูไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
ให้บีมฉลาดถามตั้งหู ไม่มีตั้งหูโอ้ยงี้ก็บ่งบอกรู้เลยว่าคนใส่ตั้งหูอ่ะก็จะมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
ใส่แว่นตาไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่อ่ะ
เหลือกี่คนแล้วอุ้ยเหลือ3คนแล้ว
ใส่หมวกไหม
ใส่หมวกไหมครับ
ไม่ใส่
ไม่ใส่หมวกครับ
ยิ้มเห็นฟันไหม
ยิ้มเหมือนฟันไหม
เห็น
เห็นป่ะ
เห็นฟัน
เห็นเนาะไหนอันไหนเห็นฟัน เหลือแค่2คน
ริมฝีปากสีอะไร
ทาลิปสีอะไร
สีน้ำตาลเหมือนผม
สีน้ำตาลเหมือนผม
เอา
แล้วเด็กงงแล้ว
หัวล้านไหม
หัวล้านเปล่า
ไม่
ไม่ล้าน
โอ้
เหลือคนเดียวแล้วอ้าว
หมวกสีอะไร
อะไรนะ
หมวกสีอะไร
หมวกสีอะไร
ไม่ใส่หมวก
ไม่ใช่หมวก
เอ้า
อ้าว จบ
มีหมวกทั้งสองคนเลยอะ
ไม่ได้แล้ว
ซาลิน
ซาลัน
ซาลัน
ผู้หญิงชื่อซาลันไหมใช่เปล่าไหนดึงมาดูหน่อย อ้าว ทำไมไม่ใช่อ่ะ ทำไมชื่อรักอ่ะทำไมไม่ใช่ซาลันอ่ะอ้าวเราก็พับถูกนะบีนะ อ้าว ไม่เหลือเลย
ปีเตอร์
บีไม่ใช่เฮ้ยทำไมอ่ะงงอ่ะทำไมมันไม่ได้อ่ะ ตานี้จะเป็นตาสุดท้ายนะครับแต่ป๋าเนี่ยจะเป็นคนเลือกเองนะแล้วให้บีมกับแม่บีเนี่ยผัดกันถามใช่ไหม
ใช่
อ่ะป๋าเลือกมาแล้วคนนี้นะครับ
อาบีมถามก่อน
อ่ะมา
หมวกสีอะไร
ไม่ใส่หมวกครับ
ไม่ใส่หมวก
น้องบีมถามให้แม่เลยนะเนี่ย
ตาสีอะไร
ตาสีอะไร โห สีเขียวตองอ่อน ตาสีเขียวเขียวอ่อนๆอะเขียวเหลืองอะเขียวมะนาวเขาเรียกเขียวมะนาวอะอุ้ยทำไมของแม่เหลือคนเดียวแล้ววะ
เหมือนกัน ดูนี่ว่าจะถูกคนเดียวกันเปล่า
อ่ะหันมา
หนึ่งสองสาม
แม่ถูกแล้วทำไมบีมถึงไม่ถูกอ่ะ นี่ก็ตาสีเขียวมะนาวอ่ะ
บีมลืมเอาลงคนเนี้ยตอนแรกบีมถามใส่หมวกไหมแล้วบีมเก็บคนใส่หมวกไว้
โอเคตาสุดท้ายแล้วนะป๋าเลือกมาแล้ว คนนี้ครับ
ใส่แว่นไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่แว่นโอ้โห
หวานเจี๊ยบ
ไม่ใส่แว่น คนใส่แว่นลงไปแล้วมาเยอะจังอ่ะเอาเยอะพี่
เนี่ยเดี๋ยวบีมก็ผิดอีกคอยดูนะ
อะไรนะ
คนเขาบอกว่าไม่ใส่แว่นก็ต้องเอาคนใส่แว่นเนี่ยเก็บ
ไม่ใส่แว่น
เดี๋ยวขอดู
เก็บคนใส่แว่นไป
ว้าวบีมเก็บคนใส่แว่นไว้นี่ไงนี่ไง นี่ไงเขาถึงตอบไม่ถูก
คุณไม่ฟังดิเขาถามว่าใส่แว่นไหมป๋าบอกไม่ใส่แว่น
เขาเรียกว่าจำคำถามไม่ดี
เออ
ไม่ช่วยแล้วนะ อ้าวถามมา
สีผมอะไร
สีทองสีเหลืองเนี่ยแหละเหมือนกันอะ
ทองเหลืองใช่ไหม
ก็เอาคนที่ไม่ใช่ผมสีทองลง
เก็บคนสีผมสีทองเอาไว้
สีทองไว้ ใส่หมวกไหม
ใส่หมวกไหมไม่ใส่
ไม่ใส่หมวก
คน
น้ำมีเกือบเอา คนไม่ใส่หมวกลงแล้ว
ใบ้ก็ต้องซื้อสัตว์ด้วยนะห้ามโกหกนะไม่งั้นเขาว่าทายกันไม่ถูก
มีหนวดไหม
ไม่มีครับไม่มีหนวด
ไม่มีหนวด ปากสีอะไร
ทาลิปสีอะไรใช่ป่ะ
ใช่
สีชมพูทาลิปสีชมพู
ฮะ
ทาลิปสีชมพูอ่ะ
เดี๋ยว
ทาลิปสีชมพู
หนึ่ง
อาหารมา
สองสาม
<laughs> ไม่ถูกทั้งคู่ครับผม
ทำไมอ่ะดูดิ
เนี่ยน้องบีมจะตอบอันเนี้ยแต่ป๊าบอกว่าไม่มีหนวดก็เลยพับลงไป
อ้าวก็ไม่มีนวดอ่ะก็เนี่ยไม่มีนวดอ่ะบีมก็ต้องพับคนมีนวดลงดิแม่ป๋าบอกไม่มีนวดอ่ะโวยวาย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 
เกมนี้มันทำให้สับสน
สับสนสับสนโอเคก็สนุกสนานมากมายครับเกมนี้เล่นเพลินดีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย